เพราะว่าคุณนั้นสมบูรณ์
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับผมเอพุทธศรัทธานะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงวัตถุมงคลนะครับรุ่นรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับผมท้าวเวสสุวรรณนะครับรอยองค์รุ่นแรกนะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อช้างวัดจุกเฌอนะครับสร้างบารมี4รอบนะครับฉลองอายุวัฒนมงคล48ปีนะครับตอนนี้นะครับวัตถุมงคลทุกแบบทุกชนิดนะครับก็ได้ทำการนะครับจัดสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับตอนนี้นะครับทางพี่น้องทีมงานนะครับผมก็ได้ทำการนะครับบรรจุซีลนะครับลงกล่องนะครับสวยงามนะครับเพื่อทำการพุทธาภิเษกนะครับในวันที่ 16 ถึงวันที่ 22 สิงหาคมนี้นะครับเป็นการพุทธาภิเษกนะครับ7 วัน 7 ยาม 7 วาระนะครับผมเป็นพิธีพิเศษนะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อช้างนะครับที่ตกทอดมาแต่โบราณนะครับจากบุรพาจารย์ของท่านนะครับผมพิธีนี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับทุกท่านนะครับที่ว่างนะครับก็มาร่วมพิธีได้นะครับทุกวันนะครับผมและนะครับพิเศษสุดๆนะครับในวันสุดท้ายนะครับวันที่ 22 สิงหาคมนะครับผมเมื่อเสร็จพิธีแล้วนะครับผู้ที่มาร่วมงานพุทธาภิเษกนะครับในวันสุดท้ายนี้นะครับก็จะได้รับแจกนะครับวัตถุมงคลนะครับเป็นพระปิดตานะครับ ยอดเพชรบางปะกงนะครับเนื้อชนวนนะครับพิเศษนะครับสวยงามมากๆนะครับเป็นปิดตาหลังรูปเหมือนรุ่นแรกนะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อช้างวัดจุกเฌอนะครับพลาดไม่ได้จริงๆนะครับรุ่นนี้นะครับแรงแน่นอนนะครับของแจกนะครับ สร้างปรากฏการณ์มาแล้วนะครับในแม่นางกวักนะครับรุ่นสร้างบารมีนะครับปี 63นะครับสุดๆนะครับตอนนี้นะครับเหรียญหนึ่งนะครับผมแจกฟรีนะครับตอนนี้นะครับเหรียญหนึ่ง 2,500 นะครับ 2,500 นะครับผมเห็นอยู่ในตู้วัดนะครับ และพระปิดตารุ่นแรกรุ่นนี้นะครับก็จะสร้างประวัติศาสตร์นะครับ เป็นเหรียญแจกที่แพงที่สุดอีกหรือเปล่านะครับก็ต้องติดตามกันครับในวันที่ 22 สิงหาคมนะครับและอีกหนึ่งวาระนะครับคือในวันฉลองอายุวัฒนมงคลนะครับ 26 สิงหาคมนะครับก็จะมีการออกร้านนะครับมีอาหารเลี้ยงฟรีนะครับที่วัดจุกเฌอนะครับผมมีวิธีเป็นงานบุญนะครับฉลองอายุวัฒนมงคลก็จะมีแจกอีกหนึ่งรอบนะครับเป็นพระปิดตายอดเพชรบางปะกงนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับพิเศษสุดๆนะครับจำนวนจำกัดนะครับ ทุกท่านนะครับก็เรียนเชิญนะครับมาร่วมงานได้ทุกวันนะครับตอนนี้นะครับก็ รอลุ้นกันได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองคำนะครับ ลงยาแดงนะครับเนื้อทองคำลงยาม่วงนะครับเนื้อ ม่วงจักรพรรดินะครับผมตอนนี้นะครับพิเศษนะครับเนื้อทองคำต่างๆครับก็จะมี2ไซส์นะครับมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับแต่ละพิมพ์นะครับฝังเพชรอีก3เม็ดนะครับพิเศษสุดๆเลยนะครับผมตอนนี้นะครับ มีประกาศรับซื้อกันอยู่นะครับตอนนี้นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ 200,000 นะครับพิมพ์เล็ก 100,000 นะครับถ้าเปิดเจอนะครับเอามาขายผมได้เลยครับผมรับซื้อทุกเนื้อทุกองค์นะครับผมขอบคุณนะครับทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับแล้วเจอกันนะครับในวันที่ 16 นะครับถึงวันที่ 22 สิงหาคมนี้นะครับขอบคุณครับ
I just can't believe myself.